One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ รายการคิดดีวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้พิเศษกว่าทุกเทปที่ผ่านมาค่ะ ว่าเจนพามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ มาดูการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมของน้องๆ สาขาจิตรกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพวาดของน้องๆนะคะ เป็นการวาดภาพที่แฝงไปด้วยแนวคิดดีๆค่ะ จะเป็นยังไงจะพิเศษแค่ไหนติดตามให้ได้ในรายการวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้จะอยู่กับน้องโมค่ะ น้องเล็กของสาขาจิตรกรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลวิภาจุเมเนโชนะคะ ชื่อเล่นชื่อโมค่ะ อยู่ชั้นปีที่ 1 ของสาขาจิตรกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
ทำไมน้องโมถึงเลือกเรียนสาขาจิตรกรรมคะ
ก็คงจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆ ได้มีโอกาสไปเรียนวาดภาพค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบมากที่ว่าเห็นภาพวาดมันเต็มที่เรียนเลยค่ะ
อืม
ก็เลยมีความฝันว่าอยากจะลองทำภาพวาดเยอะๆ แล้วก็มาวาดที่บ้านค่ะ
อ๋อ เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะ แล้วในการเรียนสาขาจิตรกรรมของเราเนี่ย คนที่จะสนใจเข้ามาเรียนเนี่ย ต้องมีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนคะ
คิดว่าพื้นฐานอาจจะไม่จำเป็นเลยค่ะ เพราะว่าพอเราเข้ามาเรียนเราก็จะมีทั้งคณะอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆค่ะช่วยกัน
ตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งกำลังจะ
กำลังจะขึ้นปี 2
ในตลอดระยะเวลา1ปีของเราเนี่ยค่ะ เราได้ทำอะไรบ้างในการเรียน
ก็มีทั้งวาดเส้นวาดหุ่นนิ่ง แล้วก็มีการใช้สีน้ำ แล้วก็เรายังมีการปฏิบัติการโดยการใช้วิธีแกะไม้วูดคัตด้วยค่ะ
แล้วผลงานของเราเราทำมาแล้วกี่ชิ้นคะ
โอ้โห นับไม่ถ้วนเลยค่ะ น่าจะเกือบ10
มีผลงานที่เราจำได้ที่เราชอบที่สุดไหมคะ
ผลงานที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นผลงานสอบค่ะ เราได้วาดเป็นศิลปินที่เราชอบลงไปในงาน
ลองอธิบายสักหน่อย
เราวาดเป็นเกี่ยวกับรูปศิลปินของเราเป็นวงที่เราชอบออกมา แล้วเราก็ต้องการจะสื่อว่าเนี่ยเขาเป็นวงที่เราชอบ เราอยากให้เขาแบบอยู่แค่ในกาลเวลาของเราไปตลอด
แล้ววิธีการวาดของภาพนั้นเป็นยังไงคะ
เทคนิคการวาดภาพนั้นเราใช้สีโปสเตอร์ทั้งแผ่นเลยค่ะ แล้วก็มีการใช้เทคนิคสีของสะท้อนแสงให้เป็นลายโมเสกของกระจกนิดหน่อย
น้องบอกว่า1 ปีที่ผ่านมามีการวาดภาพนับไม่ถ้วนเลย มีผลงานไหนที่เราไม่ถนัดไหมคะ ไม่ใช่สไตล์ของเรา
ถ้าผลงานที่ไม่ถนัดก็คงจะเป็นสีน้ำค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ควบคุมน้ำไม่ค่อยได้
อืม แล้ว รูปที่บอกว่าชอบที่สุดเนี่ยเราใช้สีอะไรอะคะ
รูปที่ชอบที่สุดใช้สีโปสเตอร์ค่ะ
อืม ก็ถือว่าสีโปสเตอร์ถนัด
ค่อนข้างถนัดค่ะ
โอเคค่ะ แล้ว ในห้องเนี้ยก็เป็นผลงานของ
พี่ปีสี่
พี่ปีสี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับผลงานเนี่ย
ก็เราเห็นตั้งแต่พี่เขาเริ่มร่างกัน ก็รู้สึกแบบพี่เขาเก่งกันมากเลย ที่ทำได้ขนาดนี้สมแล้วที่เรียนมาตั้ง4 ปี
ก็เดี๋ยวอีก3 ปีเนาะ
เราก็ต้องทำ
<laughs> เคยคิดไว้ไหมคะว่าเราอยากวาดยังไงวาดภาพอะไร
อยากวาดเป็นแนวธรรมชาติค่ะ เพราะเราอยากให้มีภาพธรรมชาตินี้ไปอยู่ที่บ้านเราหน่อย
ธรรมชาติเขียวๆเนาะ
ใช่
คือเหมือนในความคิดของคนปกติเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะไม่มีความถนัดไม่ชอบในด้านศิลปะ อยากบอกอะไรกับเขาไหมคะ
ศิลปะมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว อย่าคิดว่าตัวเองวาดไม่ดี เพราะว่าการที่คุณลงมือวาดแล้วนั่นก็คือเอกลักษณ์ของคุณแล้วค่ะ ก็ขอฝากนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบศิลปะ ก็อย่าลืมเข้ามาเรียนที่สาขาจิตรกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้เจนอยู่กับน้องเจมส์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเจมส์ก็กำลังวาดภาพอีกหนึ่งภาพที่เป็นโจทย์ที่เราได้รับ ซึ่งเป็นภาพที่เราชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คุ้นชินกันอยู่นะคะ ก็เป็นรูปอะไรคะน้องเจมส์
รูปพระบรมธาตุไชยาครับ
ค่ะ ทำไมเราถึงเลือกวาดรูปนี้คะ
ด้วยความเราอยากแสดงเอกลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะอย่างแรกที่การนึกได้เลยเป็นแลนด์มาร์คของสุราษฎร์ก็พระบรมธาตุไชยานี่แหละฮะ ก็เลยวาดรูปนี้ออกมา
อืม แล้วรูปนี้เราคิดว่าจุดไหนมันเป็นจุดที่ยากที่สุดคะ
ด้วยสเกลมันมากกว่ามันต้องเป๊ะจากมุมแต่ละมุมแต่ละฝั่งมันต้องเท่ากันหมด รายละเอียดค่อนข้างเยอะด้วยฮะด้านบนด้าน ข้างนี้เดี๋ยวมันต้องเก็บรายละเอียดเยอะอีก
ขั้นตอนแรกของการวาดของเราเลยเนี่ย เป็นยังไงคะ
เริ่มต้นด้วยการรองพื้นก่อนนะฮะรองพื้นแล้วก็เราเริ่มการร่างโดยการตีสเกล แต่ละอันให้เป๊ะก่อนแล้วก็ค่อยลงสีชั้นแรกไปคุมชั้นแรกแล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดฮะแล้วก็ค่อยเก็บ background เก็บก้อนเมฆทีหลัง
จุดแรกที่เราเริ่มวาดเลยเนี่ยตรงไหนคะ
จะเป็นตัว ยอดไล่ลงมาเลยค่อยๆเก็บรายละเอียดลงมาจากด้านบน
อ๋อ แล้ว การวาดของเราเนี่ยเราใช้เวลาในการวาดกี่วันนะคะ
อยู่ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
อันนี้คือวาดอย่างเดียวไม่ใช่สีใช่ไหมคะ
อ๋อถ้าแค่วาดอย่างเดียวจะอยู่ประมาณ 2-3 วันแล้วก็ค่อยลงสี
ลงสีตอนนี้ เรากำลังลงตรงไหนอยู่คะก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันอะ
ตอนนี้เริ่มเก็บรายละเอียดจากด้านบนแล้วครับแต่ด้านล่างยังไม่ค่อยๆไล่ลงไปตอนนี้เริ่มเก็บจากข้างบนลงไป
อืมข้างบนนี่คือเก็บรายละเอียด
ครับผม
ครบ100%แล้วใช่ไหมคะ
ประมาณ 80 ดีกว่า 80% นะ
ส่วนนี้ใช่ไหมคะเรายังต้องลงตรงไหนอีกบ้างอะคะ
ครับผม ยังมีน้ำหนักด้านล่างนะยังไม่ได้ใส่น้ำหนัก
อ๋อ
ชั้นที่2ชั้นที่3
การที่เราใส่น้ำหนักกับไม่ใส่น้ำหนักเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะ
ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะเลยครับเพราะมันต้องผลักความเป็นมิติหน้าหลังของรูปของตัวพระบรมธาตุด้วยถ้าเราไม่ใส่น้ำหนักมันจะแบนเท่ากันหมดเลยแต่ เริ่มใส่น้ำหนักมันจะเริ่มการคัดตัวให้ตัวพระธาตุนี่ลอยออกมานูนขึ้นมา
อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ยากไหมคะ จากประสบการณ์ของเรา
ค่อนข้างละเอียดนะค่อนข้างยากนิดหน่อย
แสดงว่ามันอยู่ที่ความละเอียดกับไม่ละเอียดมากกว่า
ใช่ครับเพราะโดยรูปแล้วไม่ได้ทำเป็นทีแปลงนะส่วนใหญ่จะเน้นในการเกลี่ยเรียบมากกว่าก็เลยทำให้การเก็บละเอียดมันชัดเจนกว่าโซนด้านหน้าโซนด้านหน้าจะเป็นการเบลอภาพให้จุดเด่นมันอยู่ที่ตัวพระธาตุมากกว่า
อื ม
ตรงด้านหน้าและด้านหลัง
ก็เบลอตรงนี้ถูกไหมคะ
ค่ะตรงนี้เราจะเบลอภาพไว้เราจะไม่ได้ใส่รายละเอียดไปด้านนี้ด้านนี้เราจะไม่ได้ใส่รายละเอียดเหมือนตัวพระธาตุ
อืม ก็ ด้านหน้าก็จะเบลอแล้วก็เบลอด้านหลังแต่จะให้
ครับผม ใช่
ตัวพระบรมธาตุเนี่ยเด่นถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็ กับท้องฟ้าก็คือมันเรียกว่าแมทกัน
ใช่ครับเป็นการผลักให้ background ผลักตัวพระบรมธาตุขึ้นมามาก
ก็คือจากโจทย์ที่เราได้รับว่าเป็นภาคใต้แล้วเรามาเลือกเป็นพระบรมธาตุของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอันนี้ถือว่าเป็นงานที่เราไม่ค่อยถนัด
ใช่ ใช่ครับ ไม่ค่อยถนัดแต่ก็ ถือว่าได้ฝึกประสบการณ์ในการทำรูปแบบนี้ด้วย
ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนถูกไหมคะ
ไม่ถนัดงานละเอียดมากกว่า
อื มแอบเห็นที่เสื้อน้องด้วยค่ะคุณผู้ชมเป็นเสื้อที่น้อง
ครับ
ด้านหลังเนี่ยโชว์ด้านหลังสักนิดอ่ะเนี่ยเป็นเสื้อที่น้องวาดเองเหรอคะ
ด้านล่างครับได้ครับ ครับเพ้นเองครับผม
อ๋อ paint ใช้การ paint ลองอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะว่า
ครับผม อะฮะ ครับ
ยังไง
รูปด้านหลังเป็นรูปพระพิฆเนศกับชื่อสาขาฮะด้วยความพระพิฆเนศสาขาของเรานับถือตัวพระพิฆเนศอยู่แล้วเพราะเป็นเทพแห่งศิลปะ
อืม อืม ค่ะ
เรารู้สึกเราภูมิใจเรานับถือท่านเราก็เลย เพ้นท่านที่ด้านหลังเพื่อเป็นการ บูชา เป็นการโปรโมทสาขาตัวเองไปด้วยเพราะมีชื่อสาขาอยู่
ข้างหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ข้างหน้าเป็นองค์พระวิษณุเป็นเทพของช่างเป็นองค์พ่อของช่าง
อ๋อ
ต่างๆ
โอเคค่ะนี่ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่สวยงามนะคะทั้งภาพของพระบรมธาตุแล้วก็เสื้อช็อปของน้องที่อยู่ด้านหลังค่ะเดี๋ยวให้น้องวาดภาพ
ครับ
ให้คุณผู้ชมเอาลงสี
ได้นะ
สักนิดนึงค่ะ
ได้ครับผม
คุณผู้ชมคะและตอนนี้จะอยู่กับน้องนนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะคะ ที่เราได้โจทย์ภาคใต้ ซึ่งน้องนนท์ก็เลือกวาดภาพอะไรคะ
เป็นเรือพนมพระครับ
อันนี้ก็เป็นภาพที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะคือเป็นประจำทุกปีก็คือเรือพนมพระหรือที่เรารู้จักและก็เรียกกันว่าเรือพระค่ะ อยากให้น้องเล่าแนวคิดของภาพนี้หน่อยค่ะ
แนวคิดก็คือเรือพนมพระเนี่ยครับเป็น
ค่ะ
ประเพณีชักพระเนี่ยเป็นประเพณีสำคัญของภาคใต้ครับที่จัดกันช่วงออกพรรษาทุกปีครับ
ค่ะ แล้วจากการเริ่มวาดของเราเนี่ยเราเริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจากตัวเรือพนมพระครับคือจะเริ่มวาดจากส่วนหัวมาครับ
อันนี้คือเป็นแบบที่เราเลือกมาเองถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นแบบที่เลือกเอง
อันนี้ก็สังเกตได้เห็นได้ว่าแบบจะมีลายจุดที่สำคัญสำคัญละเอียดเยอะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าลายอะไรคะ
เป็นลายกนกครับเป็นลายไทย แต่เรือพนมพระจะมีส่วนประกอบของ ลายกนกลายไทยค่อนข้างเยอะ
ซึ่งถือว่ามันละเอียดจากที่เราเห็นพระบรมธาตุเมื่อกี้รู้สึกว่าภาพนี้จะละเอียดกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ววิธีการลงสีเทคนิคของเราเป็นยังไงคะ
วิธีการลงสีเนี่ยจะเป็นเกลี่ยเรียบครับแล้วก็มีทีผู้กันตรงพื้นครับ
สังเกตเห็นว่าเราจะมีท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าปกติแต่ส่วนที่เป็นดินถนนหรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมคะทำไมต้องเป็นสีดำคะ
ก็คือสีดำเนี่ยมันจะเป็นสีของลานวัดที่ ถ่ายทอดมาจากของจริงครับแล้วก็มันจะช่วยผลักตัวเรือพนมพระของเราเนี่ยให้เด่นขึ้นมาด้วยครับ
จากที่เราเห็นเนี่ยเป็นงานตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ 40% ครับ
ก็คือเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่
เมื่อกี้ก่อนที่เราจะคุยกันกำลังทำอะไรอยู่คะกำลังวาดตรงไหนหรือกำลังระบายสีอะไรอยู่
กำลังระบายสีรองพื้นครับตรงที่เป็นสีเหลือง
หมายถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือรองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาลงอีกสีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วสีที่ใช้เราจะใช้อีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีเหลืองเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นสีที่เข้มขึ้นเพื่อใส่แสงเงาครับ เพราะว่าเรือ ลำนี้เป็น เรือที่ เป็นสีเหลืองครับส่วนใหญ่
คือถ้าใส่เราใส่สีเหลืองอีกสีหนึ่งไปมันจะทำให้เข้มขึ้นกว่านี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะทำให้เรือเด่นกว่าเดิมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็การที่เราเลือกพื้นสีดำอะค่ะแล้วก็มาใส่เรือให้มันเป็นสีเหลืองเนี่ย มันจะตัดกันหรือมันจะทำให้เด่นมันจะทำให้ drop ยังไงบ้างอะคะ
ก็คือพื้นสีดำเนี่ยมันเป็นสีที่เข้มครับก็คือจะทำให้ลำเรือเด่นขึ้นมาครับ
ค่ะ ก็คือถ้าเดี๋ยวเราจะใช้ อันนี้เราลองพื้นไว้ก่อนก็เป็นสีเหลืองอ่อนแต่เดี๋ยวจะใช้สีเหลืองเข้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาทำเพื่อให้ เรือเด่นแล้วก็ใช้สีดำที่จะทำให้ พื้นมัน drop กว่าเพื่อที่จะให้เรือเนี่ยมันเด่นขึ้นกว่าเดิม
ใช่
ส่วนการลงสีของลายกนกล่ะคะ
ลายกนกเนี่ยก็จะลงสีเหลืองคลุมไปทั้งหมดก่อนครับแล้วก็ค่อยจะมา สอด ตรงแสงเงาของ ตามช่องต่างๆครับเพื่อให้ผลักลายให้เด่นขึ้นมาครับ
เดี๋ยวพอเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็อาจจะเห็นเป็นเรือพระที่เราเห็นทั่วไปกันทุกปี
ใช่
ค่ะ แล้วส่วนท้องฟ้านี่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ส่วนของท้องฟ้านี่น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวลองลงสี
ก็คือ
ให้คุณผู้ชมดูสักนิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ นักศึกษาสาขาวิชาจิตรกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำงานตนเองที่แสดงอยู่ในหอศิลป์ศรีวิชัยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ แนวความคิดในการสร้างสรรค์ศิลปะนิพนธ์ชุดนี้ก็คือ การเอาตัวเองเข้าไปแทนกับดอกไม้แล้วก็แสดงถึงความรักค่ะ โดยความรักที่หนูแสดงถึงก็คือมีทั้งการรักตนเองและก็การรักผู้อื่นค่ะ ส่วน งานชิ้นนี้ในการแสดงถึงความรักตนเองก็คือแสดงให้เห็นว่าดอกไม้เบ่งบานสะพรั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็สื่อถึงหนูที่อยู่ในสังคมที่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็ม 100% ในความเป็น เพศทางเลือกโดยใช้สีของกลุ่มเพศทางเลือกเข้ามาสร้างสรรค์ในของดอกทิวลิปค่ะ ส่วนผลงานชิ้นต่อไปนะคะ ผลงานชิ้นนี้หนูสร้างสรรค์ขึ้นโดยใช้สัญลักษณ์ของดอกทิวลิปที่แทนด้วยแบบ ลักษณะของการโอบกอดคือการรักกัน นั่นก็หมายถึงความรักฉบับแบบคู่รักของหนู โดยหนูสร้างสรรค์ขึ้นโดยบรรยากาศที่รู้สึกว่ามีความอบอุ่น มีสัตว์เล็กน้อยใหญ่ที่ทำให้เรา รู้สึกถึงบรรยากาศในธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ก็เหมือนกับความรักที่อุดมไปด้วย สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เรามีอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ส่วนเทคนิคในการวาดภาพนะคะ หนูใช้เทคนิคในทางศิลปะเรียกว่าเทคนิคของทีแปลง คือให้เห็นของรอยฝีแปลงในการปาดแต่ละครั้ง เพราะว่ารู้สึกว่าการทำเทคนิคนี้นี่ตอบโจทย์กับหนูมาก เพราะว่ามันทำให้เรา สร้างสรรค์งานขึ้นแบบ ด้านใช้อารมณ์เข้าไปในงานมากขึ้น ในแต่ละครั้งที่เราทำก็คือเราจะได้รู้สึกแบบว่า ในแต่ละครั้งที่เราทำมันทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกอย่างไรบ้าง ในขณะนั้นกลีบนี้เราทำเรารู้สึกอย่างไรบ้างซึ่งในระหว่างการทำระยะการทำก็สามารถทำให้เห็นว่า แต่ละครั้งที่เราทำนั้นเราพิถีพิถันขนาดไหนหรือว่าเรามีรายละเอียดอะไรบางครั้งก็อาจจะรู้สึกว่าอันนี้คือพลิ้วไหวเรามีอารมณ์แบบ สร้างสรรค์อารมณ์ดีหน่อยวันนั้นอันนี้อาจจะแบบ ตึงๆหน่อยเครียดหน่อยอาจจะเส้นอาจจะออกมาแล้วแต่ครั้งค่ะมันอยู่ในผลงานชิ้นนี้ก็คือระหว่างในการทำอันนี้คือการค้นหาตัวเองส่วน อะไรที่ทำให้หนูมาถึงวันนี้ได้นั่นก็คือความอดทนค่ะ ความอดทนของเรา ที่มีต่อการทำงาน หนูใช้ บัญญัติกับตัวเองว่า ทำทุกวันให้ดีที่สุดให้ได้อย่าไปเสียดายวันข้างหลัง แค่นี้หนูก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปกลับไปเสียดายกับสิ่งที่เราแบบวันนี้ไม่ได้ทำนะคะวันนี้ไม่ได้ทำสิ่งนั้นไปก็คือทำทุกวันให้ดีที่สุดเราจะไม่เสียดายอะไรที่ผ่านมาเลยค่ะ ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำงานก็หนูว่า อยากเชิญชวนทุกคนมาชมผลงานของเราอะค่ะ อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าศิลปะมีความสำคัญกับเราและอยากถ่ายทอดให้เขารู้ว่า มันสวยงามแค่ไหน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เจนอยู่กับน้องยีนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องกำลังวาดภาพอยู่เลยค่ะ นี่เลยของน้องยีนภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ
สวนยางสร้างสรรค์ค่ะ
สวนยางของเราเรามีแนวคิดยังไงคะ
ไอสวนยางเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ค่ะ
แล้ววิธีการวาดของเราเนี่ยเริ่มแรกที่จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย เรามีวิธีการวาดเราเริ่มจากอะไรคะ
ขั้นตอนแรกเราก็ รองพื้นก่อนแล้วก็รอให้แห้งแล้ว ก็ลงสีตามที่เราต้องการค่ะ
เรามีสไตล์การลงสียังไงบ้างอะคะ
ใช้เทคนิคทีแปรงค่ะใช้แปรงอันใหญ่แล้วก็ปาดปาดปาดไล่แสงเงาพวกนี้ค่ะถ้าเห็นแปรงอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วภาพเนี้ยเรามีระยะเวลาในการวาดเท่าไหร่คะ เฉพาะวาดนะ
ถ้า เฉพาะวาดก็ประมาณ4 วัน
แล้วก็ระบายสีอีก
4แล้วก็5 วันประมาณนั้นเลย4 ถึง
อืม
5 วันประมาณนั้นค่ะ
ก็ถือว่านานอยู่นะคะอันนี้เป็นแบบเร่งรีบหรือว่าปกติหรือว่ามันสามารถจะช้ากว่านี้ได้หรือเร็วกว่านี้ได้
เป็น มันจะช้าก็ได้จะเร็วกว่านี้ก็ได้เทคนิคทีแปรงมันก็ปาดปาดปาดอยู่แล้วค่ะ
อยากให้น้องอธิบายแบบลงลึก รูปภาพนี้อะค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงทำไมเราถึงเลือกสวนยางแล้วก็แอบเห็นด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าสวนยางเนี่ยไม่ใช่เป็นสวนยางธรรมดานะคะมันมีลายอะไรที่เราก็คุ้นๆตากันอยู่ค่ะ
มันเป็น ลายผ้าถุงของภาคใต้มันเป็นเอกลักษณ์ของอย่างหนึ่งภาคใต้เห็นพวกแถวบ้านใส่พวกเนี้ยคุณแม่คุณยายอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เอามา
ค่ะ
วาดอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่ายังมีแสงลงมาอีกค่ะเป็นแสงยามเช้าค่ะ
อืม อืม นี่ก็คือเป็นลายผ้าถุง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีก เอกลักษณ์หนึ่งของภาคใต้ค่ะก็จะมีทุกต้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่า
แล้วก็มีแสงมาจากฝั่งไหน
ฝั่งนี้ค่ะลงมาเป็นยามเช้าค่ะ
อืมอืมและนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้จากโจทย์ที่เราได้รับนะคะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยวาดภาพที่เกี่ยวกับโจทย์ในลักษณะนี้มาก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
อันนี้ถือว่าถนัดหรือเปล่า
ถนัดค่ะเป็นวิวทิวทัศน์ของ สวนยางเป็นพวกนี้ค่ะ
เราผลงานภาพล่าสุดของเราเนี่ยเป็นภาพอะไรคะ
ผลงานล่าสุดเหรอคะเป็น วาดเส้นค่ะ
อืม
พวก drawing อะไรพวกนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องลองลงสีตอนนี้น้องกำลังลงสีอยู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้น้องลงสีให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
เรา สร้างสาขาวิชาทางด้านศิลปกรรมนะครับเพื่อให้เกิด สุนทรียภาพและก็ความงามในท้องถิ่นนะครับเราคิดว่าการนำศิลปะร่วมสมัยนะครับ มาอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ เป็นการเผยแพร่และก็ถ่ายทอดความงามทาง ศิลปะนะครับที่เป็นสากลให้คนทั่วไปในส่วนภูมิภาคของท้องถิ่นนะครับได้รับรู้ความงามผ่านศิลปะร่วมสมัยนะครับโดยในการเรียนการสอนของสาขาวิชาจิตรกรรมนะครับชั้นปีที่1เราก็จะเรียน วิชาความรู้ทั่วไปนะครับเกี่ยวกับการเขียนภาพเหมือนจริงนะครับปี1ปี2พอปีที่3เราก็เขียนวิชาเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์โดยใช้เทคนิคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์งานศิลปะทีนี้พอชั้นปีที่4นะครับ เราก็จะให้นักศึกษาสามารถสร้างองค์ความรู้ จากศิลปะ ตั้งแต่ที่เรียนมานะครับตั้งแต่ชั้นปีที่1ปีที่2ปีที่3นะครับโดยใช้แนวความคิด เป็นหลักนะครับในการทำงานในการนำความคิดนะครับ ซึ่ง ในชั้นปีสุดท้ายของนักศึกษาชั้นปี4เราก็จะมีการ ใช้ชื่อว่าวิชาศิลปะนิพนธ์นะครับวิชาศิลปะนิพนธ์เนี่ยก็จะให้นักศึกษา นำเสนอความคิดผ่านผลงานศิลปะ ตามแต่ละบุคคลนะครับซึ่งนักศึกษาจะต้องรู้ศักยภาพตัวเองว่าตัวเองมีความชำนาญด้านไหนถนัดด้านไหนนะครับจึงจะสามารถ ถ่ายทอดผลงานตามที่ตัวเองถนัด นะครับ โดยทุกคนมีอิสระนะครับในการสร้างสรรค์ใช้สื่อที่ตัวเองถนัดใช้เทคนิควิธีการที่ตัวเองชอบ แล้วก็ สามารถนำความรู้ ที่ตัวเองมีอยู่นะครับนำความคิดและนำทักษะฝีมือ มาประกอบกันเพื่อถ่ายทอด ความงามทางศิลปะและก็ สามารถอธิบายให้คนทั่วไปได้ รับรู้ ผ่านผลงานศิลปะโดยมีการจัดงานนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ครั้งนี้ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการแบบอย่างให้นักศึกษาได้รู้จัก สร้างสรรค์เผยแพร่และถ่ายทอดความคิดตัวเองนะครับ ให้คนทั่วไปได้รับรู้ทางศิลปะด้วยครับในการเรียนการสอนนะครับก็จะมีงานทางด้านจิตรกรรมนะครับการภาพวาด งานปั้นงานประติมากรรมนะครับแล้วก็งานเทคนิคภาพพิมพ์นะครับแล้วก็มีการนำนักศึกษาออก ไป เข้าค่ายนะครับหรือว่า landscape ในนอกพื้นที่แล้วก็พานักศึกษาออกไปบริการชุมชนนะครับบริการวิชาการอย่างเช่น ทำงาน street art นะครับในตลาดบ้านดอนนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าไปช่วยเขียนจิตรกรรมฝาผนังตาม โรงเรียนหรือว่าตามหน่วยงานราชการที่ร้องขอมาครับก็ ขอเรียนเชิญ น้องๆนะครับ ที่สนใจนะครับมาเรียนสาขาวิชาทางด้าน จิตรกรรมนะครับเราใช้หลักสูตรการเรียนการสอนนะครับให้ได้มาตรฐานมีอุปกรณ์พร้อมนะครับมีพวกอุปกรณ์วาดภาพขาตั้งวาดภาพขาอย่างอุปกรณ์งานปั้นแล้วก็ มีครูบาอาจารย์นะครับที่ มีชื่อเสียง นะครับในการถ่ายทอดความรู้ รวมทั้งเราเชิญวิทยากรส่วนกลางนะครับมาถ่ายทอดความรู้ให้นักศึกษาแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนสาขาวิชานี้ครับ